การดูแลสุขภาพด้วยการทานวันละมื้อ โหนกระแสหนักมากเมื่อหนังสือขายดีระดับเบสต์เซลเลอร์ที่มีชื่อว่า ยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดี ของนายแพทย์โยชิโนริ นงุโมที่ทำเอาเหล่าฟู้ดดี้และนักกินสายแข็งแห่งประเทศไทย ต้องหันกลับมาทบทวนพฤติกรรมตัวเองกันอีกครั้ง ทำไมยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดี ตั้งแต่เล็กจนโตเราถูกปลูกฝังมาว่าการดูแลสุขภาพนั้นต้องเริ่มจากการกินอาหารวันละ3มื้อและอย่าปล่อยให้ท้องร้องเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะ แต่คุณหมอโยชิโนริกลับบอกว่าท้องร้องสิดียิ่งท้องร้อง ร่างกายยิ่งแข็งแรงและช่วยให้เรากลับไปเป็นหนุ่มสาวยิ่งขึ้นกว่าเดิม คุณหมอผู้เป็นถึงผู้อำนวยการใหญ่ของโรงพยาบาล4แห่งในญี่ปุ่นกล้ายืนยันแบบนี้ เพราะท่านพิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเอง โดยวิธีการดูแลสุขภาพของคุณหมอนั้น เริ่มจากลดอาหารเหลือเพียงวันละมื้อตั้งแต่ตอนอายุ 45 ปีอันเนื่องมาจากปัญหาสุขภาพและเมื่อปฏิบัติแบบนี้จนเป็นกิจวัตรนาน 10 ปีคุณหมอก็พบว่า อายุหลอดเลือดของตัวเองย้อนกลับไปอ่อนเยาว์เท่ากับคนอายุ 26 ปี ความหิว เคล็ดลับการดูแลสุขภาพเพื่อความอ่อนเยาว์ คุณหมอโยชิโนริบอกว่า ความหิวเป็นกระบวนการที่ทำให้ร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยยีนที่ชื่อ เซอร์ทูอิน เซียติน ขณะเดียวกันร่างกายก็จะผลิตโกรทฮอร์โมนออกมาเพื่อให้ร่างกายกลับไปเป็นหนุ่มสาวมากขึ้น ซึ่งเป็นกระบวนการเพื่อการอยู่รอดนั่นเอง ในการศึกษาประวัติศาสตร์พบว่าการดูแลสุขภาพของมนุษย์ในอดีตนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกินอิ่มครบ3แต่การอดมื้อกินมื้อนี่แหละ ที่ทำให้ร่างกายมนุษย์มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง เพราะร่างกายมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้กินอิ่มนี่เอง ทำให้เราปรับตัวต่อการกินอิ่มได้ไม่ดี ถ้าเรายังมัวเอาแต่กินกินกินระบบต่างๆภายในร่างกายก็จะเริ่มรวน โรคภัยจึงถามหาความชราก่อนวัยจึงมาเยือนมหัศจรรย์ของการกินมื้อเดียวใน 52 วันคุณหมอแนะนำการดูแลสุขภาพด้วยการกินอาหารวันละ1มื้อคือมื้อกลางวันติดต่อกัน 52 วันซึ่งเราจะกินอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง หากหิวมากก็สามารถเสริมด้วยผลไม้หรืออาหารเบาๆก่อนอาหารเย็นได้ว่ากันว่าแค่เริ่มต้นไม่กี่วันก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพอย่างเห็นได้ชัดเช่นกลิ่นตัวหายไปผิวดูเนียนขึ้นหน้าท้องเรียบขึ้น และที่สำคัญคือจิตใจที่แฮปปี้กระชุ่มกระชวยขึ้นกว่าเดิม ผลลัพธ์ 6 ข้อของการกินข้าว 1 มื้อ 1 วันกินข้าววันละมื้อในปัจจุบันมีวิธีลดความอ้วนมากมายหนึ่งในวิธีที่ว่ากันว่าได้ผลเร็วนั่นคือ วิธีลดความอ้วน 1 วัน 1 มื้อ ซึ่งผมจะขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ในบทความต่อไปนี้ครับ ลดความอ้วนด้วยกินข้าววันละมื้อ สำหรับวิธีนี้ก็ตรงตามชื่อนั่นคือใน 1 วันเราสามารถกินข้าวได้เพียงแค่ 1 มื้อเท่านั้น โดยเลือกจะกินมื้อไหนก็ได้แต่โดยส่วนใหญ่คนที่ใช้วิธีนี้แล้วประสบความสำเร็จมักจะเลือกกินมื้อเย็น บางคนอาจสงสัยว่าแล้วถ้าเลือกกินมื้อดึกล่ะจะได้ไหม จะอ้วนหรือเปล่า ความจริงแล้วสิ่งสำคัญของวิธีนี้คือความพอใจ หมายความว่าเราจะกินข้าวเพียงแค่มื้อเดียว โดยจะเลือกกินมื้อใดก็ได้ขอแค่ให้ร่างกายรู้สึกอิ่มและพอใจ ดังนั้นหากจะกินในมื้อค่ำก็ไม่มีปัญหา มื้อเย็นกินของที่ชอบ เยอะได้เท่าที่อยากจะกินอีกคำถามหนึ่งนั่นคือสามารถกินของที่ชอบเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม คำตอบคือใช่วิธีนี้พูดง่ายๆคือเราจะต้องให้ร่างกายได้รับปริมาณแคลอรี่ที่จำเป็นในหนึ่ง วันด้วยการกินอาหารเพียงแค่มื้อเดียวดังนั้นในหนึ่งมื้อที่เราเลือกกินนั้นเราควรจะกินในปริมาณที่เราต้องการและกินของที่เราชอบ แต่โดยทั่วไปแล้วการที่จะกินอาหารเพียงมื้อเดียวเพื่อให้ได้ปริมาณพลังงานที่จำเป็นในหนึ่งวันนั้นมักจะเป็นไปได้ยาก ดังนั้นร่างกายจะไม่ได้รับพลังงานเกินความจำเป็นแน่นอน สิ่งที่คนกำลังลดน้ำหนักต้องรู้ 1 กิโลกรัมคิดเป็นแคลอรี่เท่าไหร่ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า 1 กิโลกรัมสำหรับการเพิ่มหรือทำท้องให้ว่างให้สมองและอวัยวะภายในได้พักผ่อน ก็ผอมได้แล้วเมื่อกินอาหารเข้าไปสมองและอวัยวะภายในร่างกายจะทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อทำให้เกิดกระบวนการย่อยและดูดซึมสารอาหาร การกินอาหารเพียงหนึ่งมื้อในหนึ่งวันนั้นจะเป็นการช่วยให้สมองและอวัยวะภายในได้มีเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้น เมื่อถึงเวลาที่สมองและอวัยวะภายในต้องทำงาน จะทำให้สามารถทำงานได้ดีขึ้นดังนั้นเมื่อถึงมื้อที่ร่างกายได้รับอาหารเข้าไป สมองและอวัยวะภายในร่างกายจะทำงานอย่างเต็มที่ เผาผลาญพลังงานและไขมันในร่างกายได้ดี ผลลัพธ์ 8 ข้อของการกินหนึ่งมื้อหนึ่งวันผอมลง เป็นหลักการง่ายๆที่จากการกินข้าววันละ3มื้อลดเหลือวันละ1มื้อร่างกายย่อมได้รับปริมาณพลังงานลดน้อยลง ดังนั้นหากเรายังคงทำกิจวัตรประจำวันและใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ปริมาณพลังงานที่ได้รับน้อยลงย่อมทำให้ร่างกายผอมลงได้ เป็นเหตุผลทำให้วิธีลดความอ้วนนี้ได้ผลเร็ว เมื่อได้ผลเร็วผู้ที่ลดความอ้วนก็จะมีกำลังใจที่จะลดความอ้วนต่อไป คนส่วนใหญ่จึงมักเลือกใช้วิธีนี้ ลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดเมื่อลดจำนวนครั้งในการกินอาหาร อวัยวะภายในร่างกายจึงมีเวลาพักมากขึ้น ถือเป็นการลดโอกาสที่ไขมันส่วนเกินจะเข้าสู่ร่างกายได้ด้วย อีกทั้งร่างกายยังสามารถเผาผลาญไขมันส่วนเกินในกระแสเลือดหรือที่ติดอยู่ตามอวัยวะภายในได้ง่ายขึ้นคอเลสเตอรอลในเลือดลดน้อยลง ทำให้เลือดสะอาดขึ้นกลิ่นตัวลดลงเมื่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดลดลง จะช่วยทำให้การเกิดไขมันใต้ชั้นผิวหนังลดลงด้วย ไขมันใต้ชั้นผิวหนังเป็นสาเหตุทำให้เกิดกลิ่นตัว ดังนั้นเมื่อสามารถควบคุมการเกิดไขมันใต้ผิวหนังได้กลิ่นตัวก็จะหายไป ผิวแลดูเปล่งปลั่งมีสุขภาพดี จำนวนครั้งในการกินข้าวลดลงร่างกายจึงสามารถเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้ง่ายขึ้น สิ่งสกปรกและสิ่งตกค้างที่สะสมภายในร่างกายก็จะถูกกำจัดออกไป สิ่งสกปรกหรือสิ่งตกค้างเหล่านี้เป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาต่างๆของผิวพรรณเช่นสิว นอกจากนี้เมื่อลดจำนวนครั้งในการกินอาหารต่อวันเหลือเพียงแค่มื้อเดียว ทำให้ร่างกายไม่ต้องผลิตน้ำย่อยในกระเพาะอาหารออกมามาก ลดภาระให้กับอวัยวะภายในได้ส่งผลให้สามารถป้องกันการเกิดฝ้ากระ และผิวหยาบกร้านได้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเมื่ออวัยวะภายในร่างกายได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น หลังจากที่ทำงานหนักมาเป็นเวลานาน ประสิทธิภาพในการทำงานของอวัยวะภายในก็จะดีขึ้น ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายดีขึ้นด้วย สมองได้พักระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ความสมดุลของฮอร์โมนและระบบประสาทส่วนกลางก็ดีขึ้นลดอาการหงุดหงิดไม่สบายใจสมองได้ผ่อนคลายอารมณ์ไม่แปรปรวน วิธีลดความอ้วนด้วยการกิน1มื้อต่อวันงดมื้อกลางวันใครที่เปลี่ยนมาใช้วิธีลดความอ้วนแบบกิน1มื้อ1วันทันทีอาจจะรู้สึกทรมานไปสักหน่อย ดังนั้นจึงควรเริ่มจากการลดเหลือ2มื้อก่อน โดยที่อาจจะเลือกอดอาหารมื้อกลางวันเป็นมื้อแรก จากนั้นจึงค่อยๆเพิ่มระดับให้ร่างกายค่อยๆปรับตัวกินมื้อเช้าให้น้อยลงเมื่อร่างกายสามารถปรับตัวกับการไม่กินอาหารกลางวันได้แล้ว ถัดไปให้ค่อยๆลดปริมาณการกินในอาหารมื้อเช้าลง โดยที่อาจจะเลือกเป็นอาหารเบาท้อง เช่นน้ำผักชาฝรั่งเป็นต้นน้ำผักจะช่วยเพิ่มและเติมวิตามินที่ร่างกายไม่ได้รับจากอาหารในมื้ออื่นๆ ป้องกันภาวะขาดสารอาหารได้ นอกจากนี้ในน้ำผักยังมีเส้นใยอาหารด้วย กินแล้วทำให้อยู่ท้องการดื่มชาฝรั่งอาจเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการเพิ่มขิงผงลงไปประมาณ 1-2 ช้อนชา ขิงจะช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นเมื่อระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ก็จะส่งผลให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้น ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกาย กระตุ้นการทำงานของลำไส้ ช่วยกำจัดสิ่งตกค้างที่สะสมอยู่ในร่างกายได้ นอกจากนี้ชายังเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยควบคุมการดูดซึมไขมันและมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย สำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความหวาน ควรเลือกน้ำผึ้งหรือน้ำตาลทรายแดงที่มีธาตุเหล็กและแร่ธาตุ มีประโยชน์ต่อร่างกายเมื่อร่างกายปรับตัวได้แล้วเริ่มกินแค่มื้อเย็นเท่านั้น เมื่อร่างกายชินกับการไม่กินอาหารกลางวันและกินอาหารมื้อเช้าน้อยลงแล้ว จากนั้นจึงเริ่มเพิ่มระดับความเข้มข้นเป็นการกินอาหารแค่หนึ่งมื้อในหนึ่งวัน ขอฝากไว้อีกนิดสำหรับเวลาที่กินอาหารมื้อเย็นซึ่งเป็นมื้อเดียวที่เราเลือกกินในวันนั้นนั้นในขณะที่กินเราควรจะมีความสุขไปกับมัน และควรค่อยๆลิ้มรสชาติที่เราเฝ้ารอมานานตลอดทั้งวันอย่างมีความสุข อารมณ์ความรู้สึกตรงนี้จะช่วยทำให้ร่างกายได้รับความพึงพอใจ และความอิ่มได้แม้เราจะกินข้าวเพียงแค่มื้อเดียวต่อวัน